สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับบิวเพชรยนต์นะฮะ ผมมีรถสวยๆนะครับแบบดุดันดุดันหน่อยหล่อๆแบบนี้มาให้รับชมกันนะครับวันนี้นะฮะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 MID นะฮะตัวนี้เป็นตัว MID นะครับปี 2020 นะฮะ เป็นรถปีใหม่ๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ระยะทางการใช้งานนะครับฟังแล้วจะตกใจฮะคันนี้ 17,000 โลเท่านั้นครับ 17,000 โลเท่านั้นนะครับกับราคาเพียง 669,000 บาทครับ save จากป้ายแดงไปเยอะพอสมควรนะครับแสนสองแสนเลยนะฮะป้ายแดงตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 800,000 กว่านะครับเป็นตัว MID น่าจะประมาณ 800,000 กว่านะครับ save ค่อนข้าง save ไปเยอะเลยนะครับกับไมล์รถแค่ 17,000 โลนะครับก็ สำหรับพี่ๆคนไหนสนใจนะครับลองติดต่อสอบถามกับผมเข้ามาเรื่องรายละเอียดนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ 085-536-6287 ครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับหรือจะเข้ามาดูรถเองก็ได้นะครับบริษัทเพชรยนต์นะฮะกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ครับ สำหรับใครจะเข้ามาก็โทรมาบอกผมก่อนนะครับ ว่าจะเข้ามานะเดี๋ยวผมจะได้ติดต่อไว้ให้นะครับหมายถึงว่าผมจะได้ส่ง location ไปให้ในกรณีที่มาไม่ถูกนะครับ โอเคนะครับในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกวันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับไปรับชมเลย Toyota Hilux Revo ปี 2020 นะครับ 2.4 MID คันนี้โอเคไปรับชมเลยครับมาในส่วนของ <coughs> ด้านหน้าของตัวรถนะครับ Hilux Revo นะฮะตัวนี้นะครับนะกระจังหน้านะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นสีดำเป็นสีดำเมทัลลิกเป็นดำด้านตัวนี้เป็นดำด้านนะครับตกแต่งด้วยขอบนะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิกเงาๆแบบนี้นะครับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะฮะ รูดักอากาศอะไรก็โอเคหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเลขทะเบียนก็ได้เป็นเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับส่วนไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบ bi-beam ด้วยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะใช่นะฮะ ไฟหน้ากับไฟสูงอยู่หลอดเดียวกันใช่นะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยว แล้วก็มี Daytime Running Light เข้ามาด้วยนะครับ ไฟหน้าดวงใหญ่ๆคมๆแบบนี้เลยสวยๆไม่มีรอยแตกลายงาทั้งสองข้างแบบนี้นะครับมาพร้อมกับ <coughs> ไฟตัดหมอกแบบ LED คู่หน้านะครับนี่นะครับ ซูมกันไปดูชัดๆนะครับตัดหมอก LED คู่หน้าใช่แล้วนะฮะตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับสวยๆนะฮะนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไปดูในส่วนต่อไปนะครับล้อแม็กครับนี่ครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็ก6รูโตโยต้าแบบนี้เลยนะฮะสวยงามไหมครับนี่แหละครับเป็นขอบ17นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปดูในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อและเบ้าโช้คนะครับก็ตัวถังรถเดิมๆนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับของรถของเพชรยนต์ทุกคันนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ยางได้เป็นปียางปี20นะครับ ก็ยางปีเดียวกับตัวรถนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับนี่นะครับขนงขนเงาะยังอยู่ร่องยังลึกๆแบบนี้เลยนะฮะ หายห่วงได้เลยครับโลโก้ Toyota Hilux ยังอยู่นะครับแบบนี้เลยกระจกนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับเงาๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED แบบนี้เลยสวยๆนะครับ เงาวับเงาวับแบบนี้สวยๆนะครับปรับพับไฟฟ้าด้วยนะฮะ มือเปิดโครเมียมครับไอ้พวกรอยโครเมียมที่เห็นอยู่พวกนี้นะฮะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับอาจจะเป็นรอยสึกหรอนะครับที่พี่ๆเห็นกันนะฮะก่อนจะออกรถเราก็เก็บงานให้เรียบร้อยให้หมดนะครับเงาใหม่เงาเหมือนใหม่ <laughs> นะครับกระจกแท้ทุกบาน มีโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะครับนี่นะฮะ แบบนี้เลยนะครับกันสาดก็มาพร้อมกับกันสาดด้วยนะครับนี่ นะครับ ตรงนี้หายห่วงนะครับว่ารถเดิมหรือเปล่าเฮ้ยทำอะไรมาหรือเปล่าไม่มีทำอะไรมาทั้งนั้นนะครับสำหรับตัวรถนะฮะ แม็กหลังนะฮะยางแบบนี้เลยนะฮะ มาดูในส่วนของ ด้านท้ายนะครับไฟแบบ LED ด้วยนะครับไฟท้ายนะครับดีไซน์สวยงามแบบนี้ฮะมีฟินระบายอากาศด้วยนะครับ เห็นชัดมาแต่ไกลแน่นอนครับใครมาข้างหลังไม่มีจูบตูดแน่นอนนะฮะนะครับโลโก้ Toyota Hilux Revo อะไรอยู่ครบหมดนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับมือเปิดโครเมียมไฟเบรกดวงที่3ครบหมดนะครับ กล้องหลัง กล้องถอยนะฮะ กันชนหลังนะครับโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดข้างหลังนะครับรถกระบะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสำหรับรายละเอียดข้างหลังนะฮะแม็กไลเนอร์ นะครับ เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับ ให้ดูสภาพก่อนนะครับว่ามันสวยไม่มีฉีกขาดอะไรอยู่แล้วนะครับกับรถวิ่งมาแค่ 17,000 โลนะครับกับราคารถเพียงแค่ 669,000 เท่านั้นครับ save จากป้ายแดงมือหนึ่งไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะครับภายในตัวรถนะฮะแผงประตูครับนี่ สีหนังสีดำแบบนี้นะครับนี่ตกแต่งด้วย สีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะครับ สวยๆมือเปิดโครเมียม เซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เบาะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำ นะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยของการฉีกขาด รอยยับรอยอะไรเลยนะฮะให้ดูสภาพกันจะ เดินกันมาแบบคลิปไม่มีตัดนะครับว่า สวยๆไหมฮะพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้นะฮะพวงมาลัยเดิมหนังแท้จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมหากุญแจรถก่อนนะครับสักครู่นะฮะโอเค กุญแจรถนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบพับเก็บนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับ คันนี้นะครับไมล์จริงเปล่าครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูครับ โอเค ตาชึ่ง ดูนะครับรอดูเรือนไมล์ไปพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ ไมล์นะครับ 17,000 โลนะครับ จบแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction สวยๆแบบนี้ไม่มีรอยสึกหรอของการใช้งานอะไรเลยนะครับ นะฮะเห็นกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นเกียร์กระปุกนะครับหรือเกียร์ manual นั่นเองนะครับ6 speed หัวเกียร์เป็นหนังนะครับแอร์ นะครับแอร์ยังเป็นแอร์ manual อยู่นะฮะนี่ เปิดแอร์หน่อยก็ดีครับเพราะผมร้อนนะครับ <laughs> รีวิวไปก็เหนื่อยไปนะครับแถมร้อนอีกต่างหากนะครับนี่นะครับ ได้เป็นส่วนของตัวจอด้วยนะครับใช้ Apple CarPlay ได้นะฮะบลูทูธนะครับรับสายรอสายนะครับ control จากตรงนี้ก็ได้นะครับเป็น multifunction ของพวงมาลัยนะฮะDVD USB ได้หมดทุกอย่างสำหรับเครื่องเล่นกล้องถอยก็ดูจากในนี้นะครับ นะฮะเรื่องรายละเอียดนะครับประมาณนี้เลยครับดูความสวยความงามนะฮะ cooling box นะครับ ก็อยู่นี่นะครับ ปกติทุกอย่างของรุ่น MID นะครับ 2.4 MID นะฮะ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปเปิด ดูแคปหลังกันบ้างนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับดับเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเปิดฝากระโปรงรอ โอเค มาต่อของในส่วนของแคปหลังกันบ้างนะครับนี่ แคปหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับแคปหลังนะฮะ รู้ๆกันอยู่นะฮะรถกระบะแคปหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> ก็ให้ดูสภาพกันประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ ร่องรอยของประตูนะฮะ ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตไม่เคยโดนไขมานะครับ รายละเอียดของตัวรถนะครับขอบ พอจะเห็นกันนะฮะ นะครับประมาณนี้เลยนะครับตัวรถสวยนะครับไมล์น้อยด้วยนะฮะ ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกเยอะเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังหารถกระบะไปใช้งานนะครับก็ค่อนข้างจะจบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพรถก็สวยๆแบบนี้เลยนะฮะหรือถ้ายังไม่สนใจคันนี้สนใจเป็นคันอื่นก็ติดต่อผมมาได้นะครับ มีอีกหลายคันนะครับหลายรุ่นอยากได้ D-Max หรือนิสสันอะไรก็มีหมดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันในส่วนของ ตัวห้องเครื่องและเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ เอาละครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับเอามาดูฝากระโปรงก่อนนะครับฝากระโปรงเป็นโช้คนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ใส่โช้คมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดของตัวรถนะฮะ ของฝากระโปรงนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์ค ยังอยู่ปกติเลยนะฮะ นะครับสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างฮะ เป็นไงครับ มองไม่เห็นใช่ไหมครับไปดูกันครับชัดๆครับ นี่นะฮะ เดิมแท้นะครับ โครงสร้างนะครับคานหน้านะครับ รถของเพชรยนต์รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับตัวนี้นะฮะ ABS เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 2.4 ลิตร VN Turbo นะครับ150 แรงม้าสำหรับ Toyota Hilux Revo Mid นะเป็นตัว Mid 2.4 Mid นะครับปี 2020 นะครับกับไมล์เพียง 170,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะฮะ ผมรบกวนนะครับรีบโทรมาจับจองกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 669,000 บาทเท่านั้นนะฮะไมล์ 17,000 ฟังกันให้ชัดๆนะครับเลขไมล์เดิมแท้นะครับเช็คได้นะครับ ไมล์ไม่มีกอมาแน่นอนรถของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีกับสีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับแน่นอนนะฮะ ชื่อของเพชรยนต์การันตีอยู่แล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็รบกวนติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับบิวเพชรยนต์นะฮะ 085-536-6287 นะครับโอเคนะครับผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ตรงไหนติดขัดยังไงนะฮะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกวันเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ